เป็นรถ custom ราคาตอนนี้นะครับ เป็น prototype คันเดียวในโลกนะ สี่ร้อย ล้านเยน เลข หกสิบสาม เนี่ย มีความหมายก็คือปีที่บริษัท Lamborghini ตั้งขึ้นมา เป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ได้สิทธิ์ครอบครองรถคันนี้
วันนี้ พี สี่ ภาคจะพาไปดูรถซุปเปอร์คาร์และรถไฮเปอร์คาร์ที่ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสได้เห็นตัวจริงบนท้องถนนประเทศไทยหรือไม่
รถพวกนี้เนี่ยไม่ได้เห็นกันบนท้องถนนได้ง่ายๆครับ
แทบจะไม่มีทาง
ไม่มีทางเลย
จะมีรุ่นไหนบ้างนั้นตาม พี สี่ ภาคไปดูกันเลยจ้ะ
สวัสดีครับ พีสี่ภาคครับกับรายการกรุแตกนะครับ แต่ว่าคราวนี้กรุจะแตกหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวค่อยๆว่ากัน แต่ตอนนี้เป็นรายการเปิดกรุรถไฮเปอร์คาร์ที่เรียกว่าสุดหายากในประเทศไทยนะครับ เป็นราคาหลักร้อยล้านบาทนะครับ เออตอนนี้เราอยู่กันที่ฮอลล์สี่นะครับเน้นย้ำว่าฮอลล์สี่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ เข้าฟรีนะฮะ แล้วก็จะมีเหล่าซุปเปอร์คาร์กับไฮเปอร์คาร์มาโชว์นะครับ คันนี้เนี่ย ก็คือเป็นรถที่อาจจะเคยเห็นกันแล้วในโลกโซเชียลนะ ตอนนั้นที่โก้ไปถ่ายคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่น คันนี้เป็นรถของพี่อัดหรืออาโต้นั่นเองนะฮะ ก็เป็น McLaren Speedtail ถามว่ารถคันนี้มัน limited ยังไง ปกติเนี่ยรถ McLaren เนี่ยในอดีตเนี่ยตัว McLaren เอฟ วัน เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ที่นั่ง คนขับอยู่กลาง แล้วก็มีที่นั่งขนาบซ้ายขวานะครับ ทั้งหมดเป็น สาม ที่นั่งนะครับ ตอนคันนี้ก็กลับมาเป็นอ่าสามที่นั่งอีกทีนึง แต่จะนั่งแบบเหลื่อมๆซ้อนกัน นะครับก็เป็นรถที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็ Speedtail ก็คือเป็นท้ายลาดแล้วก็เรียว ถามว่าทำไมก็ถึงต้องทำท้ายแล้วก็เรียวยาวขนาดนั้น มันจะเหมือนรถแข่งในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งมันจะลดแรงเขาเรียกว่าแรง drag คือแรงดึง ปกติแล้วเนี่ยถ้าตูดมันตัดๆเนี่ยมันจะมีลมย้อนนะครับทำให้มันเกิดอาการคือเขาเรียกว่าเป็นการ drag นะครับไม่ใช่รถ drag นะครับ drag ก็คือแบบลมมันวน รถแข่งสมัยก่อนเนี่ยก็คือทำตูดยาวๆซะ ให้มันเรียวนะครับ ให้ลมเนี่ยหวนมันน้อย แล้วก็ให้ aero มันดี ครับก็คือเป็นการทำย้อนยุคแบบสมัยก่อนนั่นแหละนะครับคันนี้ถามว่าพิเศษยังไงนะครับ อันนี้มันเหนือซุปเปอร์คาร์อีก เรียกว่าเป็นไฮเปอร์คาร์คันนี้ก็จะมีแรงม้าทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบ แรงม้า ค่าตัวของมันตอนนี้ สี่ร้อย ล้านบาท และมีเพียงคันเดียวในประเทศไทย คันที่เห็นที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ ตอนนี้มาจอดอยู่แล้วนะครับ ให้ท่านเห็นเป็นๆเลย หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มีเงิน สี่ร้อย ล้านเนี่ย อยากจะซื้อได้ไหม ก็แล้วแต่มี connection อะไรหรือเปล่า เพราะรถพวกนี้อย่าลืมนะครับว่าในโลกมันมีแค่ หนึ่งร้อยหก คัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยมีไม่รู้เป็นผมว่าเป็นล้านคนน่ะต่างคนก็ต่างอยากได้ แต่ว่าอันนี้ต้องมี connection พิเศษใดๆ หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความส่วนตัวนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับ เรียกว่าเด็ดไม่แพ้กันเลย คันที่สองนะครับที่เราอยู่ด้านหลังนี้นะฮะก็เป็น Lamborghini Countach บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไม Countach มีรถใหม่ด้วยเหรอ มีครับ ก็คันนี้ผมจะเรียกว่าภาษาบ้านๆละกันว่า retro style ก็คือเป็นการเอารถใหม่เนี่ยทำย้อนยุคนะครับให้มันเหมือนตัวที่โด่งดังในยุค เจ็ดสิบ นะครับ คันนี้ก็เป็น Lamborghini Countach แอล พี ไอ แปดร้อยขีดสี่ ก็คือ แปดร้อย ม้าขับ สี่ นะครับ เป็นกระทิงดุที่โคตรโหดทางคุณคิมพรประภานะครับเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ได้สิทธิ์ครอบครองรถคันนี้ รถมีทั้งหมด หนึ่งร้ ร้อยสิบสอง คันทั่วโลกเท่านั้น คันนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษด้วยนะครับ เป็นสีที่เรียกว่าคิม เอ พี วัน Ivory นะครับ เป็นสีที่คุณคิมเลือกแล้วก็ผสม paint ขึ้นมาเอง เป็น custom paint เรียกว่ามีเบอร์สีเป็นของตัวเองอ่ะ มันต้อง exclusive ขนาดไหนนะฮะ แล้วก็ถ้าใน Presentation เนี่ยก็จะเห็นแบบโอ้โห แบบทางเจ้าของวิศวะอะไรมุมมาเซ็นคันนี้กันชุดใหญ่นะครับ แล้วสังเกตว่าจะมีลูกสาวของคุณคิมเนี่ยนั่งอยู่ในรถด้วย คันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าคุณคิมซื้อให้ลูกสาวนะครับ เป็นของขวัญวันเกิด โอ้โห อยากเป็นลูกคุณคิมอีกสักคนได้ไหมฮะ คันนี้ก็อย่างที่บอกครับ คันเดียวในประเทศไทยก็มาลองชมกันนะครับอ่าบางทีอาจจะมองในวิดีโออาจจะมองรู้สึกว่าเฮ้ยมันพิเศษตรงไหน แต่ว่าบอกเลยว่าดูตัวจริงนะครับ โคตรเท่ คันที่ สาม ครับ เรายังอยู่กับคอลเลกชันของคุณคิมพรประภานะครับ อยากรู้ว่าคุณคิมชาติที่แล้วทำบุญด้วยอะไรนะครับ อิจฉาเหลือเกินครับ คันนี้ก็เป็น Lamborghini Aventador เอส วี เจ หกสิบสาม Roadster นะครับ เลข หกสิบสาม เนี่ยมีความหมายก็คือปีที่บริษัท Lamborghini ตั้งขึ้นมา คันนี้มีแค่ หกสิบสาม คันในโลกนะครับ เรียกว่า super rare เลยนะฮะ สีสันกับพวก trim ต่างๆเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด แปด แบบ ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ ตีราคาคุ้มๆก็ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท หกสิบสาม คันในโลกเรียกว่าแบบไม่รักจริงไม่ซื้อแน่นอน ยังอยู่ในคอลเลกชันของคุณคิมพรประภา
คุณคิมอีกแล้ว
คิมอีกแล้วนะครับ ก็มาดูหรูๆกันหน่อยจะเป็น Rolls-Royce Dawn Land Speed คำว่า Land Speed เนี่ยมันมาจากคำว่ามีรถคันหนึ่งชื่อว่า Thunderbolt นะครับใช้เครื่อง Rolls-Royce แบบ วี สิบสอง สอง เครื่อง แล้วก็สร้างสถิติความเร็วสูงสุดบนภาคพื้นดิน ก็เลยเรียกว่าเป็น Land Speed คันนี้ก็ทำเฉลิมฉลองขึ้นมามีแค่ ยี่สิบห้า คันในโลกเท่านั้นนะฮะก็เรียกว่าราคาเนี่ยผมตีว่า โอ้โหสองคันเนี่ยจริงๆแล้วคุณคิมมีคันหนึ่งนะครับ แต่ว่า
มีอีกคันหนึ่งด้วย
มีคันหนึ่งครับ แต่ว่าเราคันนี้ดีกว่า คันนี้มันมันมันซิ่งดีนะครับ คันหนึ่งเนี่ยผมตีว่าต้องมี แปดสิบ ล้านอ่ะเพราะสองคันเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท เป็นรถรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบดูแล้วบางทีแบบเฮ้ยบางคนบอกเฮ้ยทำไมเบาะมันเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วมันสมัยก่อนดูแล้วอาจจะขัดใจนะ แต่ว่าจริงๆแล้วรถสมัยนี้เนี่ยพวกซูเปอร์คาร์ก็จะเน้นพวกแบบดูแล้วไม่น่าเบื่อดูแล้วไม่แก่ ดูแล้วให้มันมีสีสันและมีความพิเศษนะครับ อย่าลืมครับ ยี่สิบห้า คันในโลกนะครับหรูๆกันไป ในรูปเนี่ยอาจจะเห็นกันง่ายๆนะครับ แต่ว่ารถจริงๆเนี่ยไม่ได้เห็นกันง่ายๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูตัวจริงเนี่ยผมบอกเลยว่ารถมันโคตรสวยอะสมศักดิ์ศรีโรลส์รอยจริงๆนะครับ ในฮอซีนะครับ นอกจากจะมีรถที่นำเข้ามาอย่างแบบหรูหราอาราเล่ราคาอลังการนะครับ ยังมีตัวแปลกตัวหนึ่งซึ่งหลายคนมองปุ๊บแล้วก็อาจจะข้ามไป หลายคนก็มองแล้วก็ต้องหยุดพิจารณาดูว่ามันรถอะไรนะครับ คันนี้ก็เป็นรถ custom ราคาตอนนี้นะครับ เป็น prototype คันเดียวในโลกนะ ราคา สี่ร้อย ล้านเยนนะฮะ โอเค แล้วก็อยู่กับน้อง
คัดจังครับ
คาจังนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคนที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้นะฮะ แต่ผมเท้าความนิดหนึ่งครับ บางคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย ทอมมี่ไคล่าเนี่ยคืออะไรนะครับ ในยุค เก้าสิบ เนี่ย ก็จะเป็นสำนักแต่งซึ่งมีความผมไม่ว่าเขามีความ unique นะ ในสมัยนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบมองข้ามอ่ะ เพราะด้วยความที่มันโดดเด่นไม่เหมือนใคร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มกลับมาสนใจแล้วเพราะว่ามันแปลก นะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยไม่ต้องอะไรแค่จอเรือนไมล์ของ Skyline เนี่ย อาร์ สามสิบสอง เนี่ยเป็นของทอมมี่ไกล่าก็สวยแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยทำไมทอมมี่ไกล่าเนี่ยถึงมาทำรถแบบนี้ ขอคัดจังให้รายละเอียดนิดนึง
ครับผม ก็ Tommy Kaira คันนี้นะครับ ก็เรียกว่า Tommy Kaira จี จี สอง นะครับ ก็เขาออกมา ผลิตออกมาเพื่อจะเอาไปแข่งที่ลูมาน คอนเซปต์ของ Tommy Kaira นะครับ ก็คือ Lightweight Sport Car นะครับ คันนี้ก็จะมีน้ำหนักเอ่ออยู่ประมาณ หนึ่ง ตันนะครับ แล้วก็เครื่องก็เป็นของ Nissan Skyline อาร์ สามสิบสี่ อาร์ บี ยี่สิบหก นะครับ แปลงเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ
คืออย่างที่ผมดูเนี่ยคือจะมีบริษัทอาอาซาป้าอ่าเป็นเป็นเป็น partner ด้วย
บริษัทอาซาป้าเนี่ยก็คือเป็นบริษัทรับทำออกแบบรถยนต์ แล้วก็ทำขั้นขั้นตอนผลิตสามารถช่วยออกแบบเป็นเครื่องยนต์ด้วย แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าด้วย แล้วก็รถไฮบริดด้วยนะครับวันนี้ก็มาร่วมมือกับ Tommy Kaira เพื่อที่จะผลิตเป็น Tommy Kaira จี จี สาม นะครับตอนนี้ก็กำลังมองหาผู้ลงทุนทำด้วยกันอยู่นะครับ
อ่าคันนี้คันนี้คือเป็น ซี ซี สอง
ครับผม ซี จี สอง
เท่าที่ฟังฟังดูบางคนบอกโหแพงเวอร์สี่ร้อยล้านเยนนะเป็นเงินไทยก็ร้อยล้านถามว่า ทำไมแพงขนาดนี้แต่ผมแอบเห็นนิดนึงอ่ะว่ารถคันนี้เป็นอ่า custom made สร้างขึ้นทั้งคันถูกไหมครับ
ถูกต้องนะครับ ก็คือเขาอยากด้วยที่ทอมมี่ไคล่าเจ้าของชื่อโทมิตะนะครับ คุณโทมิตะนะครับเขาชอบรถแข่งมาก เขาอยากเป็นนักแข่งด้วยนะครับ แล้วเขาก็อยากทำ รถขึ้นมาก็เลยสร้างขึ้นคันนี้ขึ้นมา แล้วตอนแรกก็ว่าจะอยากให้ แข่งที่คันแข่งขันที่ลูมาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เลยสร้างขึ้นนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแข่งในนั้น แต่ว่าเขาก็มีคอนเซปต์ว่าอยากให้คนธรรมดาซื้อด้วยนะครับ ก็เลยใช่ ตอนแรกก็ตีราคาไว้ประมาณถ้า mass production นะครับอยู่ที่รับประมาณ สิบ ล้านเยน
อ๋อก็ไม่แพงนะ
ครับผม
ฟังได้ฟังได้
แต่ว่าตอนนี้ก็มีแค่ด้วยที่มีคันเดียว ตอนนี้ก็ราคาขึ้นมาที่ สี่ร้อย ล้านเยนครับ
สี่ร้อยล้านเยนเนี่ยคือมีแค่คันเดียวเป็นรถ prototype ออกมาก่อนก็ไม่แปลกที่แพงแต่ว่าถ้าทำเป็น mass product ทำออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บต้นทุนก็จะถูกลงเอง เหลือแค่คันละสิบล้านเยนเท่านั้น บางคน บอกว่าเฮ้ย คิดถูกหรือเปล่าว่าถ้าแบบเอ้ยซื้อหารถแบบอยากได้รถที่มันแบบเป็น unique แปลกๆขี่แล้วไม่มีใครรู้จักก็ไม่เป็นไรแต่กูต้องไม่เหมือนใครคิดว่าจะทำเป็น mass production อีกนานไหม
ก
คาด็ว่านะคาดว่าเออ
คาดว่าแต่ตอนนี้คุณโทมิตะซึ่งเป็นเจ้าของทอมมี่ไคล่าเนี่ย
อ่า
เขาอยากทำที่เมืองไทยมาก
ครับโอ้
ก็อาจจะไม่น่าไม่นานก็อาจจะมีนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ยังมองกำลังดูอยู่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่คนไทยเนี่ยจริงๆแล้วฝีมือคนไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นระดับสากลนะฮะถึงขนาดว่าต่างประเทศเนี่ยมาจ้างคนไทยเป็นฐานการผลิตหรือว่าการสร้างรถ นะครับเรียกว่าก็ยินดีด้วยนะครับก็ลองติดตามข่าวนะครับถ้าติดตามข่าวทอมมี่ไคล่าเนี่ยติดตามได้ที่ไหน
ติดตามใน ไอ จี Instagram ได้นะครับ
ครับ
ชื่อทอมมี่ไคล่าเลยครับ
นะครับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องคัจจังด้วยนะครับที่มาให้รายละเอียดนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็จะเป็นรถ hypercar และซุปเปอร์คาร์รถสะสมสุดหายากซึ่งเอาจริงๆนะรถพวกนี้เนี่ย ไม่ได้เห็นกันบนท้องถนนได้ง่ายๆผมพูดเลย
แทบจะไม่มีทางเลยไหมพี่
ครับ ไม่มีทางเลยเพราะว่ารถพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วคือเป็นรถที่เขาเก็บเพื่อการลงทุนบางคนบอกเฮ้ยจะซื้อรถมาทำไมตั้งสี่ร้อยล้านมาอวดรวยกันหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับคือมันเป็นการลงทุนด้วยรถยนต์ ถามว่าทำไมเขาถึงลงทุนพวกรถ limited เหล่านี้เพราะว่ารุ่น limited เนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันเป็น timeless ก็คือรถพวกนี้จะไม่ได้แบบราคาตกตามเวลาแต่ว่ายิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยราคามันยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสมมติว่าเฮ้ยเขาเก็บไปสักคันละสี่ร้อยล้านเขาเก็บไปสักห้าปีรถคันนี้อาจจะมูลค่าหกร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านแปดร้อยล้านอันนี้ผมไม่ทราบนะครับอันนั้นก็คือเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นกำไรของเขา แล้วก็เป็นการลงทุนด้วยรถรถยนต์นะฮะแต่ก็อย่าลืมนะครับนอกจากซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ที่น่าสนใจมาให้ท่านชมฟรีที่ฮอลล์สี่นะครับเน้นว่าฮอลล์สี่นะนะครับก็ยังมีเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์นะครับ accessory ต่างๆที่น่าสนใจนะครับมีมาเยอะแยะแล้วครับก็อย่าลืมมาเที่ยวชมกันได้นะครับเอาง่ายรถเนี่ยอาจจะกรุไม่แตกนะแต่ว่าที่กรุแตกเนี่ยก็จะเป็นพวก accessory ของต่างๆเนี่ยเป็นที่รู้กันนะว่า คืออย่างน้อยก่อนปิดงานกูก็ลดกระหน่ำ summer sale แล้ววะนะครับขี้เกียจขนกลับแล้วนะครับก็มีอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษลดแลกแจกแถมกระหน่ำนะครับก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนนะครับท้ายสุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับบริษัทกิจไพบูลย์จำกัดนะครับเป็นผู้แทนนำเข้าและจำหน่ายเครื่องมือช่างคุณภาพสูง King Tony ครับผมอ่ะไปเลือกซื้อชมกันได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ตามสูตรนะฮะแล้วเราจะโดดไปสู่ล้าน sub ด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ